สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมา สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ Smoothies จ้ะนะ น้ำผลไม้ปั่นจ้ะ เป็นอาหารเช้าก่อนที่จะไปเดิน อันนี้สตรอเบอรี่ซื้อมาเมื่อวานเนาะ เราก็จะมา ปั่นใส่นมจ้ะนะ ใส่นมแล้วก็กล้วยจะมีสองอย่างเนาะวันนี้จะใส่กล้วยกับนม เป็นอาหารเช้าก่อนที่จะ ออกไปข้างนอกจ้ะ ก่อนอื่นเราล้างเรียบร้อยแล้วสตรอเบอรี่เนาะเราก็จะมาเด็ดเอา นี่จ้ะ ออกเนาะก็มีนมกับน้ำผึ้งแค่นั้นจ้ะ นะ ง่าย ตอนแรกว่าจะใส่น้ำแข็งด้วยไม่ใส่ดีกว่าเนาะเพราะว่า อากาศมันวันนี้ไม่มีแดดจ้ะ ฝนทำท่าจะตกอีกแล้ว เราก็จะใส่กล้วยทั้งสาม ลูกเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่นมจ้ะเพื่อนๆ เราจะไม่ใส่น้ำตาลเนาะ น้ำผึ้ง ก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันเลย โอเคจ้ะเดี๋ยวเรามาปั่น เรียบร้อยแล้วจ้า เทใส่เลยจ้า สีสันสวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆนะ สตรอเบอรี่หรือว่า Smoothies จ้าปั่นกับกล้วยจ้ะมีแค่สามอย่างจ้ะเพื่อนๆนะดูสิ สามอย่างมีกล้วย มีสตรอเบอรี่แล้วก็นมจ้ะ นะสี่อย่างน้ำผึ้งด้วยจ้ะแค่นี้ก็ได้อาหารเช้า ก่อนที่จะไปเดินแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ ชิมรสชาติก่อนจะว่าเป็นยังไงหวานไหม อือหือ หวานกำลังพอดีเลยจ้ะหลอดนี้มันเป็น นั่นดูดยาก ความหวานนี่จะแบบกลิ่นหอมจากกล้วยจ้ะแล้วก็สตรอเบอรี่จะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่เนาะสตรอเบอรี่จะไม่ค่อยหวาน จ้ะแค่นี้ก็ พอดีแล้วจ้ะ กินเสร็จไปเดินได้ไปตรงไหนยังไม่รู้เลยจ้ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะไป ที่ไหนกันวันนี้อาจจะไปชอบกับข้าวก็ได้เนาะเพราะอากาศมันแย่มากเลย โอเคจ้ะ แต่แต่แต่เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ